สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้เราจะมาว่าต่อถึงเรื่องไพ่ใบต่อไปนะครับ แต่ก่อนเข้าถึงเนื้อหาขอแสดงความคิดเห็นนิดนึงครับ เรื่องของไพ่ Osho Zen Tarot เนี่ยจะมีความแปลกตรงที่เนื้อหาเป็น Zen ตัวท่าน Osho ได้ความที่เป็นจอมปราชญ์จึงเข้าถึงหลักธรรมของหลายๆศาสดา หนังสือที่มีการแปลออกมา ล้วนได้รับการตอบรับอย่างดี เออสำหรับไพ่ Tarot ชุดนี้นะครับ อาจจะมีบางท่านที่อยากได้ หาซื้อได้ตามร้านหนังสือใหญ่ๆทั่วไป ในรูปเล่มกล่องสวยงาม ในนั้นจะมีหนังสือเล่มเล็กๆ อธิบายความหมายของภาพเป็นภาษาอังกฤษ แต่ฉบับขยายความที่ผมเอามาแบ่งปันอันนี้เนี่ย เขาไม่ได้วางจำหน่ายนะครับ ถ้าอยากได้ต้องสั่งซื้อเท่านั้น สำหรับไพ่ใบต่อไปคือใบที่ว่าด้วย Friendliness หรือมิตรภาพ ไมตรีจิต ที่เรากำลังจะว่ากันนะครับ Friendliness มิตรภาพหรือไมตรีจิต กิ่งก้านของต้นไม้สองต้นนี้ กำลังออกดอกชูช่อเกาะเกี่ยวกัน ดอกไม้ที่ร่วงหล่นเกลื่อนกลาดบนพื้นละลานตากันอย่างมีสีสัน ชวนชม ดูราวกับว่าเป็นสวรรค์บนดินที่ผูกพันกันด้วยความรัก ต้นไม้ยืนตระหง่านหยัดยืนด้วยรากที่ยึดโยงกับพื้นดิน ด้วยวิถีแห่งการนี้แสดงออกซึ่งสาระแห่งความเป็นธรรมชาติอันจริงแท้ของมิตรภาพ วุฒิภาวะและความเรียบง่ายต่อกันและกัน ไม่มีภาวะแห่งความเร่งรีบใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ ไม่มีความจำเป็นใดๆ ไม่มีความกระหายที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งอื่นใด ให้เป็นอย่างที่ต้องการเลย ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความพร้อมเพรียงที่จะก้าวเข้าไปสู่คุณภาพของความเป็นมิตรภาพ ในเส้นทางเดินนั้น ท่านอาจสังเกตว่า ตัวท่านไม่ได้สนใจกับดราม่าและเรื่องรักใคร่ๆทุกประเภทอย่างที่คนอื่นๆเขามีกันเลย อันนี้มันไม่ใช่การสูญเสียขาดหาย ทว่ามันเป็นจุดกำเนิดของประสบการณ์อันสมบูรณ์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความน่ารักอันสูงส่ง มันเป็นบ่อกเกิดของความรัก ที่ไร้เงื่อนไข ปราศจากการคาดหวังหรืออุปสงค์ใดๆอย่างแท้จริง ไพ่ใบนี้เป็นธาตุน้ำคืออารมณ์ การนั่งทำสมาธิครั้งแรกมีความสดใส แล้วความรักก็จะบังเกิดขึ้นเอง จากนั้นการอยู่กับคนอื่นก็จะเป็นสิ่งสวยงาม และแม้อยู่ตามลำพังก็สวยงามเช่นกัน มันช่างเป็นเรื่องธรรมดาสามัญโดยแท้ด้วย ท่านไม่ต้องพึ่งคนอื่น และไม่ทำให้คนอื่นต้องพึ่งพิงท่านด้วย และมันจะเป็นเรื่องมิตรภาพเสมอ ที่มีไมตรีจิตต่อกัน มันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของสัมพันธภาพ มันเป็นเรื่องของความผูกพันเสมอ เมื่อท่านผูกพัน แต่ท่านไม่ได้สมรสต่อกัน การสมรสจึงออกห่างจากความกลัว ส่วนความผูกพันออกห่างจากเรื่องของความรัก เมื่อท่านผูกพัน ท่านก็จะแบ่งปันมิตรภาพตราบนานเท่านานที่สรรพสิ่งเคลื่อนไหวไปอย่างสวยงาม และถ้าหากท่านมองเห็นว่าการเคลื่อนไหวไปมา ถึงจุดที่ต้องแยกจากกัน เพราะว่าเส้นทางเดินของท่านถึงทางแยกที่ต้องจากไปแล้ว ท่านก็กล่าวอำลากับสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เคยมาเยือนท่านด้วยความสำนึกคุณยิ่ง รวมตลอด ทั้งความสนุกสนานและความ ทุกโอกาสอันงดงาม ที่ท่านได้เจือจานให้แก่คนอื่นด้วย ทั้งนี้ปราศจากความโศกเศร้า ไร้ความเจ็บปวดทั้งนั้น มีเพียงแค่ลาจากกันอย่างธรรมดาเท่านั้น อธิบายขยายความ แทนที่จะสร้างมิตรภาพ จงสร้างมิตรจิตกันเถอะ จงปล่อยให้มันกลายเป็นคุณภาพของชีวิตท่าน ให้มีบรรยากาศล้อมกายท่าน แล้วท่านก็จะมีไมตรีจิตกับคนที่มาติดต่อกับท่าน ท่านรู้ไหมว่ามิตรภาพมันคืออะไร มันเป็นรูปแบบอันสูงส่งของความรัก ในความรักยังมีเรื่องของความใคร่ที่เกี่ยวพันกันอยู่ แต่ในมิตรภาพแล้ว เรื่องราคะความใคร่จะไม่มีเลย ในมิตรภาพนั้นจะไม่มีเรื่องผลประโยชน์ มันจะมีความจริงใจอันละเอียดอ่อนมาก มันไม่ใช่คำถามที่จะใช้กับคนอื่น มันไม่ใช่แม้แต่จะเป็นคำถามที่ต้องการคำตอบจากคนอื่น เพราะมันเป็นคำถาม ของการแบ่งปัน ท่านเองก็มีอยู่แล้วมากเกินไป แล้วท่านก็อยากจะแบ่งปัน ดังนั้นใครก็ตามที่พร้อมจะแบ่งปันความสุขสนุกสนานให้กับท่าน เต้นรำ ร้องเพลง ก็จะเป็นความสุขใจต่อพวกเขา ท่านจะรู้สึกผูกพัน ไม่ใช่คนอื่นผูกพันกับท่านนะ แล้วก็ไม่ใช่เขาผู้นั้นควรรู้สึกขอบคุณต่อท่าน เพราะว่าท่านได้แบ่งปันให้เขามากเหลือเกิน เพื่อนไม่เคยคิดในทำนองนี้เลย เพื่อนมักจะรู้สึกยินดีซาบซึ้งใจเสมอ กับคนที่ยินยอมให้ตัวเองรักผู้อื่นเท่านั้น และแบ่งปันอะไรก็ตามที่เขามี ความรักคือความโลภอย่างหนึ่ง ท่านจะแปลกใจที่รู้ว่าคำว่ารัก love ในภาษาอังกฤษนั้นมาจากภาษาสันสกฤตว่า โลภ L O B H คำว่าโลภ L O B H หมายถึงโลภะ มันช่างแปลกประหลาดว่า โลภ L O B H จะกลายมาเป็นคำว่า love L O V E ได้อย่างไรกัน ในภาษาสันสกฤตนั้นเนี่ยมันแปลว่าความโลภ เพราะฉะนั้นความตามรากศัพท์จึงหมายถึงโลภะ แล้วอย่างที่เรารู้ๆกัน แท้จริงแล้วมันไม่ใช่มีอะไรเลยนะ แต่ความโลภนี่แหละที่พลางตาครอบงำว่าเป็นความรัก แท้จริงเป็นความโลภที่ซ่อนเร้น การสร้างมิตรภาพด้วยความคิดที่ใช้กับคน จึงเป็นขั้นตอนที่ผิดพลาดตั้งแต่จุดเริ่มต้นแล้ว มิตรภาพต้องมีการแบ่งปันกัน ถ้าหากท่านมีอะไรจะแบ่งปันก็จงทำเถิด และใครก็ตามที่พร้อมจะแบ่งปันกับท่านก็จะเป็นเพื่อนคนหนึ่ง มันไม่ใช่คำถามว่า เมื่อท่านตกอยู่ในอันตรายแล้ว เพื่อนจะต้องเข้ามาให้ความช่วยเหลือ มันไม่เกี่ยวกัน เขาอาจมาหรือไม่มาก็ได้ แต่ถ้าเขาไม่มา ท่านก็อย่าเพิ่งบ่น แต่ถ้าเขามาท่านก็จะดีใจ แต่ถ้าเขาไม่มา ท่านก็จงเป็นปกติเถิด มันเป็นการตัดสินใจของเขาเองว่าจะมาหรือไม่มาก็ได้ ท่านอย่าได้ไปครอบงำเขา อย่าได้ทำให้เขารู้สึกผิดที่ไม่มา ท่านจะต้องไม่มีความข้องใจใดๆทีเดียว ท่านอย่าได้พูดว่า เวลาฉันต้องการคุณ คุณกลับไม่มา คุณเป็นเพื่อนประเภทไหนกันแน่นะเนี่ย มิตรภาพไม่ใช่เรื่องของตลาดขายของ หรือของซื้อของขาย มิตรภาพเป็นสิ่งที่หาได้ยากที่เป็นของวัด ไม่ใช่เป็นของร้านค้า แต่ถ้าหากท่านไม่ระมัดระวังความเป็นมิตรภาพแล้ว ท่านจะต้องเรียนรู้แล้วล่ะ มิตรภาพเป็นศิลปะอันสูงส่ง และมิตรภาพก็ไม่จำเป็นต้องยึดเกาะกับใครเป็นการพิเศษ นั่นเป็นความคิดเน่าๆว่าท่านจะต้องเป็นเพื่อนกับคนพิเศษเฉพาะเจาะจงเท่านั้น ขอแค่มีไมตรีจิตต่อกัน แทนที่จะสร้างมิตรภาพ ขอให้ท่านสร้างไมตรีจิตดีกว่า แล้วปล่อยให้มันกลายเป็นคุณภาพของชีวิตท่าน ให้มีบรรยากาศที่ล้อมรอบตัวท่าน ดังนั้นท่านจงมีไมตรีจิตกับใครก็ตามที่เข้ามาติดต่อรู้จักเถิด การดำรงอยู่ทั้งหมดนี้จะต้องเป็นไปอย่างเป็นมิตร และถ้าหากว่าท่านดำรงความเป็นมิตรไว้ การดำรงอยู่ก็จะเป็นมิตรเป็นหลายพันเท่าทวีทีเดียว มันจะทำให้ท่านเป็นเนื้อเดียวกัน มันจะสะท้อนตัวท่าน ถ้าหากท่านมีไมตรีจิต ท่านจะได้รับการสนองตอบกลับมามากมาย ถ้าท่านโยนดอกไม้ไป ดอกไม้ก็จะกลับมาสู่ท่านมากมาย ชีวิตก็คือกระจก มาสะท้อนหน้าตาของท่าน จงมีไมตรีจิต แล้วชีวิตทั้งชีวิตก็จะสะท้อนความเป็นมิตร ถ้าสามารถมีไมตรีจิตกับคนหลายคนแล้วก็ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องความอิจฉาริษยาด้วย มันไม่เป็นไรเลยหากท่านจะมีไมตรีกับคนห้าคนหรือสิบคนหรือหมื่นคน ไม่มีใครจะรู้สึกว่าถูกริดรอนหรือตัดทอนอันเนื่องจากท่านรักใคร่คนมากมายขนาดนั้น แล้วเขาคงจะลดการแบ่งปันลงเรื่อยๆ ในทำนองกลับกัน เมื่อท่านสามารถรักคนมากมายขนาดนั้นมากขึ้น คุณภาพความรักของท่านก็เริ่มงอกงามมากขึ้น ดังนั้นใครก็ตามที่ท่านรักก็จะได้ความรักเพิ่มขึ้น ถ้าหากความรักของท่านแบ่งปันให้แก่ผู้คนมากขึ้น ความรักจะถึงการดับลง ถ้าหากมันตีบตันคับแคบ ความรักจะสดชื่นมีชีวิตชีวา ถ้าหากได้แบ่งปันเจือจางไปยังพื้นที่ที่มากขึ้น ยิ่งพื้นที่ใหญ่โตมากขึ้นเท่าไหร่ ความลึกซึ้งก็จะหยั่งรากมากเท่านั้น ความมีสติสำนึกรู้จะบันดาลทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นการแปรเปลี่ยนสภาพ ความรักของท่านจะไม่ยั่งยืนนานกับใครต่อใครเป็นการพิเศษ มันไม่ได้หมายความว่าท่านหยุดรัก มันเพียงหมายความว่าท่านเริ่มมีความรัก ท่านคือความรัก ชีวิตของท่านคือความรัก ลมหายใจของท่านก็คือความรัก การเต้นหัวใจของท่านก็คือความรัก สภาวะที่ปลุกท่านก็คือความรัก สภาวะที่ท่านหลับก็คือความรัก สิ่งที่เหมือนกันก็คือความจริงเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นความเข้าใจและความเฉลียวฉลาดของท่าน ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีความเปลี่ยนแปลงที่เหมือนกัน ท่านกลายเป็นศูนย์กลางของความคงอยู่ทั้งหมด ศูนย์กลางของไซโคลน และทุกสิ่งทุกอย่างก็แผ่รัศมีออกจากตัวท่านสู่ใครก็ได้ ที่สามารถรับพลังงานอันนี้ได้ มันไม่ใช่คำถามว่าทำไมการรักใครสักคนต้องมีเหตุผลแน่นอน ก็ความรักเป็นเพียงสิ่งที่นอกเหนือจากความล้นเหลือ หมายความว่าท่านมีความรักมากมายพอที่ท่านต้องแบ่งปัน ท่านจึงต้องแผ่รัศมีพลังงานความรัก และใครก็ตามที่สามารถรับความรักได้ ท่านก็จะรู้สึกซาบซึ้งต่อคนผู้นั้น สำหรับไพ่ใบต่อไปของ Osho Zen Tarot จะเป็นไพ่ใบอะไร โปรดติดตามคลิปต่อไป ขอบคุณและสวัสดีครับ